การเชื่อมต่อระหว่างท่อ ในกรณีที่ระยะห่างระหว่างบ่อพักเกินความยาวสูงสุดต่อท่อนที่ สิบห้า เมตร ท่านผู้ชมตั้งใจดูกันนะครับ หนึ่ง เชื่อมต่อด้วยปืนยิงพลาสติกระบบลมร้อน ใช้ปืนเชื่อมระบบลมร้อน เป่าผิวท่อให้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเชื่อม ใช้ปืนเชื่อมระบบลมร้อน ยิงพลาสติกเหลวลงไปตามแนวเชื่อมต่อที่ต้องการ เมื่อรอยเชื่อมเซ็ตตัวจึงทำการเคลื่อนย้ายท่อเพื่อการติดตั้งต่อไป สอง เชื่อมต่อด้วยแผ่นรัดชนิดหดตัว ทำการคล้องสายรัดชนิดหดตัวให้ครอบคลุมจุดที่ต้องการเชื่อมต่อ และทำการลนไฟไปที่แผ่นรัดเพื่อให้แผ่นหดตัวจนกระชับไปกับผนังชั้นนอกของตัวท่อ สาม เชื่อมต่อด้วยการตีแบบเทปูนทับ คลุมจุดที่ต้องการเชื่อมต่อด้วยแผ่นยางหรือแผ่นพลาสติกเพื่อป้องกันปูนไหลเข้าเส้นท่อ ตีแบบให้ครอบคลุมพื้นที่ที่ต้องการเชื่อมต่อและทำการเทปูนทับ สี่ เชื่อมต่อด้วยหน้าจาน วิธีเชื่อมต่อด้วยหน้าจานเหมาะสมกับการเชื่อมต่อท่อลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็กเข้ากับท่อชนิดอื่น เชื่อมต่อท่อลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็กเข้ากับท่อ เอช ดี พี อี ที่เชื่อมต่อกับหน้าจานเรียบร้อยแล้ว ด้วยปืนเชื่อมระบบลมร้อนตามข้อหนึ่ง แล้วจึงทำการขันน็อต สกรู เข้ากับท่อชนิดที่ต้องการ ห้า การเชื่อมต่อเข้าบ่อพัก ห้าจุดหนึ่ง การเชื่อมต่อเข้าบ่อพักคอนกรีต นำท่อลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็ก สอดเข้าไปในบ่อพักประมาณหนึ่งลอน หรือประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ทำการตีแบบและเทปูนทับ เพื่อให้ลอนของตัวท่อล็อกกับผนังของบ่อพักคอนกรีต ห้าจุดสอง การเชื่อมต่อเข้าบ่อพัก ชนิดลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็ก เชื่อมต่อท่อเข้ากับบ่อพัก ชนิดลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็ก โดยใช้ปืนเชื่อมระบบลมร้อน ยิงไปตามแนวที่ต้องการเชื่อมต่อ แล้วปล่อยให้รอยเชื่อมเซตตัว เหมือนกับการเชื่อมต่อระหว่างท่อ ด้วยปืนเชื่อมระบบลมร้อน